สวัสดีครับ สบายดี Hello everyone มาพบกันอีกแล้ว เช้านี้ออกมาจากที่พักทุกคน ไปร้านยาก่อนเลย
สบายดี สวัสดีค่ะ
ปีใหม่เคืองตาเนาะทุกคน ว่าไม่รู้ว่าฝุ่นเข้าตาเยอะเกินหรือยังไง แต่ตอนกลางคืนก็จะเคืองตาเนาะ
อาจจะเป็นแบบไซนัส บ่ฮู้คือกันพี่น้อง เป็นคล้ายๆไข้หวัดหั้นนะ ซื้อยามานะพี่น้อง ได้ยาฟรีๆ ก็ยาแก้ไข้หวัด ตอนนี้เราอยู่เมืองปากซ่องเนาะพี่น้อง
ตอนนี้อยู่ปากซ่อง ปากซ่องอยู่
พี่จอนนี่เห็นไหม อันนั้นโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเหรอ
ใช่
โอ้ โอเคทุกคน บรรยากาศยามเช้าๆ ก็ไม่เช้าแล้วแหละ ประมาณ 9 โมงครึ่ง
ไปขี่รถตลาดไหม ดูว่ามีอะไรกิน
ไป เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปไหนต่อเนาะ แล้วก็ว่าจะไปไหวไหม ถ้าปีใหม่ไม่ดีแบบเจ็บตาก็กลับบ้านเนาะ มันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นหรอก ถ้าร่างกายเราไม่ดีเราก็กลับบ้าน ไปทุกคน มาดูกันว่าจะลุยหรือว่าจะไม่ลุยครับวันนี้ <laughs> ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับทุกคนบางทีผมอาจจะไม่ได้พูดใส่กล้องมากเด้อเพราะต้องขับรถเนาะให้ปีใหม่เป็นตากล้องให้ แต่ก็พยายามจะ ขับแต่เช้าเนาะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ บรรยากาศดีมากทุกคน แปลกตาแปลกใจเนาะ อยู่เมืองไทยกับอยู่ออสเตรเลียไม่เคยได้เห็นแบบนี้เด้อ จะเป็นชนบทแบบ ผู้คนแบบ happy ยิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะ เหมือนเขาอยู่แบบ พอดี แบบ happy กับสิ่งที่เขามีอ่ะทำไร่ทำนาทำสวนกาแฟแต่โอ้แบบ ดูเหมือนเขา happy มากอ่ะ พูดจาดีเนาะ เหมือนคนแถวนี้เขาอยู่กับ สภาพแวดล้อมอากาศดีเขาก็อารมณ์ดีไปด้วยเนาะ แต่ว่าไปคนอยู่ในเมืองก็อารมณ์ดี เป็นไงอารมณ์ดีไหม
อารมณ์ดีค่ะ
ไม่เชื่อ
จริง
ฟ้อง FC เด้ออารมณ์ไม่ดีอ่ะ นี่ไง อันนี้ไม่ใช่เซเว่นนะ แต่คล้ายๆแบบเป็นร้านสะดวกซื้อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ใช่ไหม ร้านค้าห้องแอร์อะเอาง่ายๆ ไปกันเลย แวะซื้อของกินทุกคน นี่เมื่อวานนี้ผมมาซื้อลูกอันนี้
เอาข้าวเหนียว
จำไม่ได้นะว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่อร่อยมากเลย เดี๋ยววันนี้จะซื้ออีก โอ้ มีผักส้มด้วยปีใหม่
แม่น อันนี้เขาเอิ้นผักส้มผัก อยากกินบ่
พี่ไม่กินหรอก ถ้าปีใหม่จะกินก็ นี่พี่อยากกินอันนี้ เอานี้อันหนึ่งเด้อ
เลือกเอา
เอาสองอันแหละ
ปิ้งไก่ไม้เท่าไหร่นี่ 30 เอาบ่คือตัวนี้ ปิ้งไก่
เอาก็ได้ เอานี้เนาะ
เอาขนมอันนี้นะ สี่
อันนี้เขาเรียกอะไรปีใหม่
แต่เขาเอิ้นขนมหยังนี่
ขนมอาโล คนไทยเขาเอิ้นขนมอาโล ข้างในจะมีถั่วเหลือง
บ้านเฮาเขาเอิ้นขนมหยังบ้านเฮา
แล้วแต่คนสิเอิ้นน่ะครับ บางคนก็ไข่เต่า
อร่อย อร่อยมาก <laughs>
ไข่เต่าอะ คนเขาเอิ้นหลาย
ทุกคนเดี๋ยว ซื้อของกันเด้อ
เอาเจ้าขายยังดีค่ะ
โอ้
มีวัดเนี่ยเลย อะไรยังเด้ข้าวปุ้นข้าวปลาก็มีเด้อไข่ลูกไข่ปิ้งปิ้งไก่ปลาจีปลาเต้ก็มีไข่ลูก
โอ้
รถคันนี้มีทุกอย่างเลยทุกคน ถ้าอยู่ไทยเขาเรียกว่ารถพุ่มพวงปะ รถพุ่มพวงเนาะ
อันนี้ไข่ดูไข่จังไดนี่
ถุง15,000เนี่ย
เอาไข่ดูพงนึง ขอบคุณกันนี่
ขอบคุณนี่เนาะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ขนม
ปลาตุ้งโกไหม
แม่นปลาตรง
เออเอานี่เอาปลาตุ้งโก เฮ้ยมีปลาตุ้งโกด้วยทุกคน
มีทุกอย่างมีทุกอย่าง
โอ้โหสุดยอด
อะไร
มะขามอ่อนอีก มะขามอ่อน
ด้วยมะขาม นี่ไงข้าวจีปลาเต้นี่แซ่บ ซื้อไปกินคน
มะม่วงที่เขาพันข้าวแก้วมีบ่
โอ้มีอันนี้
มีเนี่ยมีแต่สมมติไทยพาน
ใบยะนาง
สมมติพานใส่เจียวอะไรนี่
ขายมือหนึ่งนี่เบิร์ดบ่นี่บ่าว
ด้วยต้องขายเบิร์ด
โอ้
ต้องขายให้หมด
ด้วยขายเบิร์ดจะสิริเมื่อ
มันเป็นคนเดียว
ขายเบิร์ดจังไดเมื่อ
หลายคนได้ขาย อะไรยังหมด
ต้องขายเบิร์ดจะสิเมื่อเอาเมื่อจะได้ขายเบิร์ด
ขายมวนอยู่รอบๆแถวนี้เนาะ
ขาย
อะไรขาย
แต่ว่าช่วงนี้บ่ปานใดแต่ว่าช่วง ยามกินกาแฟ
แม่ย่ามเขาจะเฮ็ดเวียกเนาะเขาจะซื้อ
โดยแม่ ต้องกินกาแฟนี่ม่วนด้วย
อุ้ย
ต้องไปขายตรงที่มีผู้สาวเยอะนะพ่อค้ารูปหล่อเนี่ย ขอบคุณครับ
ขอสวนเบิร์ด
ไปทุกคน โอ้ ดอกดาวเรือง เขาปลูกขายไหมนี่หรือว่าเขาปลูกเพื่อความสวยงาม
น่าจะปลูกขายนะคะ น้ำตกน่ะ
โอ้ ธรรมชาติธรรมชาติ โอ้ทุกคน ขับเร็วไม่ได้แล้วเพราะว่า
จอดถ่ายรูปไหมจอดถ่ายรูปเปล่า พี่ไหน
โอ้ไม่จอดถ่ายรูปหรอกอันตรายตรงนี้แต่ว่า คือในกล้องไม่รู้จะมองเห็นเปล่านะแต่มันจะเป็นเนินลงไปแบบดิ่งเลยแล้วก็วิวน่ะมีหมอกด้วย เหมือนเขาระเบิดเขาทำถนนนะตรงนี้ดูดิ
มันเป็นช่องเขาเนาะ
เป็นช่องเขา โอ้ยลมเย็น โอ้โห เดี๋ยวขจีมาอีกแล้ว โอ้ยหน่อไม้เต็มเลยปีใหม่ไม่อดไม่อยากอีกแล้ว บรรยากาศแบบนี้หายากมากเด้อทุกคนสมัยนี้ โอ้โหสุดๆบางทีผมก็ ตาก็มองเห็นอยู่แหละแต่ว่าไม่รู้จะบรรยายยังไงเนาะ โอ้ทุกคน อันนี้คือโรงเรียนนะ น่ะมีเด็กนักเรียนอยู่ในห้องด้วย โอ้สุดยอดมากอ่ะ
โรงเรียนมูลประถมศึกษาบ้าน น้ำตวด
โรงเรียนแบบชนบทแต่ว่าเด็กนักเรียนโอ้โหเห็นตอนเลิกเรียนมาวิ่งกระด้งกระเด้งแบบหัวเราะเฮฮาแบบยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ มันเป็นภาพที่แบบว่าเห็นแล้ว สวยสดงดงามจริงๆเนอะ สวนดาวเรือง นี่เข้าไปนี่5 กิโล
น้ำตกเผ่าสัมพันธ์ ตาดหนอง เทื่อม 5 กิโล ไปปะ
ลองดูปะล่ะ
ไปค่ะ
ถ้าทางไม่ดีก็กลับเนาะ
โอเคค่ะ
ทุกคนเรามาเห็นป้ายเนาะ ป้ายน้ำตก น้ำตกอะไรนะปีใหม่ พี่อ่านไม่ออก
น้ำตกตาดหนองเทื่อม
5 กิโลเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่าทางจะเข้าไปได้ไหม ถ้ายากเกินเราก็ เลี้ยวกลับเนาะ สุดยอด
จอดก่อนนะคะ
โอ้โห ตรงนี้ล้างรถได้เลยอ่ะ ถ้าสมมติว่าน้ำมาเยอะแล้วเราข้ามกลับไม่ได้ล่ะ
ได้
โอ้อันนี้ข้าวปะ
แมน
โอ้โห บรรยากาศ สวยมาก โอ้
ทางนี้ ให้พี่แมนลงก่อนไหมคะ บ้าวทางนี้แม่นทางไปน้ำตกบ่ อีกไกลบ่ อีกสิดักเลยขอบใจขอบใจทางง่ายอยู่บ่ ทางยากอยู่บ่ โดย
โอ้
มีมีดไหมคะ
นี่นี่นี่
แม่นบ่
หัวมันมั้ง
ไม่ใช่เห็ดเห็ด
โอ้โห
นี่ก็น่าจะแม่น
มีดมันอ่อนอ่ะ
ดอกใหญ่ขนาด ยังอีกดอกหนึ่ง
อันนี้ใช่ ทำไมตาดีจัง โอ้ดอกนี้เสียแล้ว อืม มีปะ
เอามีดมาค่ะ เดี๋ยวพี่ใหม่เนี่ย
ดอกนี้สวยเนาะ ดอกนี้ยังสวยอ่ะ อืม
เอ้า
อุ้ย
อู้เสียดายเด้ โอ้จีบอันนี้มันจน แตกเบิด
ได้อยู่ได้อยู่ ทุกคนเรา ขี่รถเข้ามา ทางแบบยากๆเนาะ หาน้ำตก แต่มันมีหลายแยกก็เลยมาเจอหมู่บ้านแบบ เป็นหมู่บ้าน ลาวเลยแหละ เป็นบ้านเรือนเนาะ โห สุดยอดมากทุกคน หมู่บ้านแบบนี้เคยเห็นแต่ในทีวี ทางใช่ไหม
ถามเขาได้
มาบ้านนู้นนะปีใหม่เนาะ
ค่ะ
โอ้สุดยอดมาก
เอ้ยขอถามแน่ อันน่ะ น้ำตกทางไปน้ำตกอยู่ทางไหน
พูน ไปลงลุ่มจะเห็นเบื้องแว่เบื้องซ้ายเด้อ เบื้องซ้ายนี่นะจะเห็นบอลเห็นเสื้อกกโบกมันใหญ่ๆจะกระแวเบื้องครัว ไปเลย
โอ้ แสดงว่าจากนี้ไปกับโบไกลเนาะ
อืม
ได้บ่สองหลัก
โอ้สำนันแหละ
หลักสองหลักเนาะ บ้านนี้บ้านอีหยังก็เอ่ย
บ้านน้องเทือก
มันน้องเทื่อมเมืองหยัง
เมืองปากซองแข้งจำปาสัก
โอ้ยังอยู่เมืองปากซองอยู่เนาะ
แมน
ບ້ານນີ້ມີຈັກຫຼັງຄາເຮືອນເອື້ອຍ?
ໄອ້ດອກ 50.
ໂອ້
ມັນບໍ່ຫຼາຍ.
ໂດຍ ໂອ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເອື້ອຍ.
ຊິໄປທ່ຽວຕາດບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ຫາທາງໄປບໍ່ພໍ້.
ຈະໄປທາງຢາງບໍ່?
ຂ້ອຍອอกມາຈາກທາງຢາງ.
ທາງຢາງມັນກະຖືກ ເຈົ້າກໍ ເຂົາຈະລົງລຸ່ມເບື້ອງນີ້ຫັ້ນ ຊິເຫັນເນາະ.
ເຂົາເຈົ້າເຫັນວ່າເຮົາຂີ່ລົດອັນນີ້ມາ.
ลองฟังเสียงน้ำไหม
ไปเรื่อยๆ ก่อน
พี่ว่าทางนี้แหละ น่ะ มันจะเป็นเขาอะ น้ำตกมันอยู่ตรงเขา ทุกคน เราตระเวนหาน้ำตกที่เราอยากไปกันเนาะ คือตอนไปเป็นทางแบบเนี้ย แล้วมันก็จะเป็นแยก เป็นแยก เป็นแยก แต่ว่าไม่มีป้าย ไม่มีลูกศรอะไรเลยเนาะ แต่ว่าเส้นนี้เป็นเส้นสุดท้ายแล้วแหละที่เราจะลองไป ถ้าไม่เจอเราก็กลับเนาะ แบบ เป็นไง
สนุกดีค่ะ
สภาพปีใหม่คือพอเจอแอ่งน้ำปีใหม่ก็เดินลงไปให้ผมก่อนว่ามันลึกไหม นี่เด้อ ใครคิดจะมาลุยลาว <laughs> โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปขี่รถลุยหาน้ำตกกันครับ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมครับ ชอบกดไลค์ ถูกใจก็ยิ้มเด้อ เดี๋ยวถ้าเจอน้ำตกแล้วถ่ายมาให้ดูใหม่ครับ
ได้ยินเสียงเลยนะ
ได้ยินเสียงแล้วป่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ใกล้แล้วดิงั้นน่ะ แสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว โอเคครับ บ๊ายบาย.